ล้วงทุกซอกเก็บทุกเม็ดขยี้ทุกข่าวกับเล็กซี่ขยี้บันเทิงพร้อมมาขยี้เรื่องราวในวงการบันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราจะมาขยี้กันเรื่องของละครน้ำดี3เรื่อง3รสด้วยกันคุณผู้ชมเป็นละครดีแต่ไม่ค่อยมีใครพูดถึงมันหมายความว่ายังไงล่ะวันนี้ค่ะเราจะมาขยี้กันเรื่องนี้ละคร3เรื่องเริ่มต้นกันที่เรื่องแรกเลยนั่นคือละครเรื่องสุดร้ายสุดรักนะคะละครเรื่องนี้ได้พระเอกมากฝีมืออย่างน้องอเล็กเลนเดลค่ะมาประกบกับน้องบัวนลินทิพย์นั่นเองนะคะคู่นี้เนี่ยเขาถ่ายละครกันมาหลายปีแล้วแต่ก็ต้องบอกว่าละครเรื่องนี้เนี่ยเพิ่งหลุดมาจากโหลดองนะคะก็ได้ถ่ายทำแล้วก็คือการกำกับด้วย เขาเรียกว่าผู้จัดคนเก่งนะคะอย่างพี่บอยโกศิยพงษ์นั่นเองค่ะเอาถ่ายทอดเรื่องราวบทเพลงความฝันนะคะของเด็กคนหนึ่งแล้วก็มีอุปสรรคต่างๆนานามากมายโครงเรื่องดีมากๆและนักแสดงเล่นดีมากๆเรตติ้งถามว่าดีไหมก็ดีมากๆเช่นเรตติ้งก็3นะคุณผู้ชม3กว่าเลยทีเดียวแต่กระแส ในโซเชียลหรือคนพูดถึงเนี่ย คือเรารู้สึกว่าคนพูดถึงน้อยไปนิดหนึ่ง บางทีการแสดงความคิดเห็นเนี่ยหลายๆคนเนี่ยนะก็ไม่ค่อยแสดงความคิดเห็นในละครเรื่องนี้ทั้งๆที่มีคนดูนะแต่คนไม่พูดถึงมันหมายความว่ายังไงอะคือเล็กซี่เป็นหนึ่งคนที่หยิบเรื่องนี้มาเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเรารอมานานแล้วตั้งแต่เปิดกล้องตั้งแต่ถ่ายทำและรู้ว่าวางตัวนักแสดงคืออาเล็กเรนเดลแล้วก็น้องบัวนรินทิพย์นะคุณผู้ชมพระเอกนางเอกมากฝีมือและเรารอมานานมากในที่สุดได้ดูละครเรื่องนี้รู้สึกว่าประทับใจกับฝีไม้ลายมือก็อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยได้ลองเปิดจอนะคะไปดูสุดร้ายสุดรักกันและคุณจะรู้ว่าฝีมือของพระเอกนางเอกรวมไปถึงนักแสดงในเรื่องแต่ละคนเนี่ย สุดยอดมากๆจริงค่ะมาเรื่องต่อไปค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ เปิดตัวมาดีเลยนั่นก็คือละครเรื่องวิมานทรายของทางช่องวันค่ะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะว่าพระเอกนางเอกเนี่ยโอ้โห เคมีช่างเข้ากันซะเหลือเกินอย่างน้องเจดพิพัฒน์มาประกบกับน้องเอสเธอร์สุปีรีราค่ะคุณผู้ชมค่ะคู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนเนี่ยลุ้นให้เป็นคู่จิ้นกันคู่นี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่หลายๆคนบอกว่าเคมีในการแสดงดีมากๆนะคะและละครเรื่องนี้เนี่ย เรตติ้งก็โอเค 2.9 3 อยู่ประมาณนี้นะคุณผู้ชมคือเรตติ้งก็ดีนั่นแสดงว่าคนก็ดูเยอะแต่กระแสในโซเชียลคนกลับไม่ค่อยพูดถึงคนไม่ค่อยแบบว่าเหมือนแบบอ่ะเอาง่ายๆนะถ้าเป็นภาษาบ้านๆคนไม่ค่อยติ คนชมบ้างประปรายแต่คนไม่ค่อยติหรือว่าคนไม่ค่อยด่าละครนั่นหมายความว่าละครก็จะนิ่งๆละครก็จะทรงๆแต่ว่าจำนวนยอดคนดูหรือจำนวนเรตติ้งในทีวีเนี่ยโอ้โหก็ถือว่าประสบความสำเร็จเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยนะชื่นชอบละครแนวดราม่าอย่างวิมานทรายก็กดรีโมทไปดูได้นะช่องวัน 31 รวมไปถึงเพลงประกอบละครค่ะคุณผู้ชมไม่ธรรมดาจริงๆได้พี่เบิร์ดธงชัยแม็กอินไตซูเปอร์สตาร์ดาวค้างฟ้าระดับประเทศนะคะมาร่วมร้องเพลงประกอบละครด้วยมันไพเราะซะเหลือเกินช่างจับใจซะเหลือเกินฟังเพลินๆแล้วเนี่ยนะนึกว่าเราเป็นนางเอกในละครเรื่องวิมานทรายนั่นเองค่ะมาอีกหนึ่งเรื่องดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้เนี่ยเรตติ้งดีมากๆปรบมือให้เลยกับละครเรื่องพริกกับเกลือละครเรื่องนี้คือเรตติ้งเนี่ยดีสวนทางกับกระแสในโซเชียล พริกกับเกลือเรตติ้งเนี่ยนะคุณผู้ชม 3.9 ทะยานไป 4 บางวันก็ 4 บางวันก็ 3.9 บางวันก็ 3.8 เนี่ยทะยานอยู่เส้นประมาณนี้นั่นหมายความว่าแฟนคลับของช่อง 7 HD เนี่ยเขาจะมีฐานแฟนคลับคนดูอยู่แล้วแต่ในส่วนของโซเชียลคือคนเนี่ยก็มีบางส่วนนะชื่นชมฝีมือการแสดงของน้องแคทซอนยานะคะบางส่วนบอกว่าน้องธันวาสุริยจักรพระเอกของเราเนี่ยเล่นได้น่ารักมากๆคนชมบางส่วนแต่เล็กซี่รู้สึกว่าละครเรื่องนี้มันเป็นละครน้ำดีเป็นละครเบาสมองละครสนุกละครที่ต้องดูอ่ะจากกระแสการพูดถึงมันน้อยไปนิดนึงหรือเล็กซี่คาดหวังเยอะเกินไปหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะเราเปิดในโซเชียลไม่ค่อยมีใครมาเมาส์กันละครเรื่องนี้เลยเอาเป็นว่าถ้าใครเนี่ยนะอยากจะดูละครเมาสมองอยากจะดูฝีไม้ลายมือการแสดงของน้องธันวาและน้องแคทสัญญาก็ดูได้พริกกับเกลือช่อง 7 SD เอาเป็นว่าละครทั้ง3เรื่องนี้ไม่ว่าจะเป็นสุดร้ายสุดรักนะคะคุณผู้ชมวิมานทรายและพริกกับเกลือถ้าใครอยากจะดูลองเปิดช่องไปดูและคุณจะรู้ว่าละครไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลกเช่นกันวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถติดตามขยี้บันเทิงหลากหลายแพลตฟอร์มด้วยกันนะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook YouTube และ TikTok Search ไปได้เลยที่ Maya Hot News รวมไปถึงค่ะคุณผู้ชมรับชมเราสดๆผ่าน Facebook Live ที่ Maya Live ช่วงเวลา 17:30 น.รวมไปถึงค่ะในส่วนของรับชมผ่านหน้าจอทีวีสดๆแบบนี้ Maya Hot News ช่อง 52 SD รับรองความบันเทิงพร้อมเสิร์ฟถึงบ้านคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาของขยี้บันเทิงแล้วเล็กซี่ขอตัวไปคอมเมนต์เชียร์ละครก่อนแล้วล่ะค่ะ